เข้าใจ Bitcoin ใน สาม นาที เงินแห่งอนาคตที่คุณควรรู้จัก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Hold Podcast ใช้ชีวิตแบบ Bitcoiner วันนี้เราจะมาพูดกันถึงคำว่า Bitcoin คำที่หลายคนได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังมีอีกหลายคนที่สงสัยว่า Bitcoin คืออะไรกันแน่ Bitcoin คืออะไร Bitcoin คือสกุลเงินดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Cryptocurrency สกุลแรกของโลก ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปี สองพันเก้า โดยบุคคลลึกลับนามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ Bitcoin ไม่ได้พิมพ์โดยธนาคารกลาง ไม่สามารถถูกควบคุมโดยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง และที่สำคัญมันไม่ต้องใช้คนกลางในการทำธุรกรรม พูดง่ายๆ คือ เราสามารถโอน Bitcoin ให้ใครที่ไหนในโลกก็ได้ เหมือนส่งอีเมล ไม่ต้องผ่านธนาคารและไม่มีวันหยุด ทำไมถึงมีคนให้ความสำคัญกับ Bitcoin เพราะ Bitcoin คือรูปแบบใหม่ของเงินที่ออกแบบมาให้เป็นไร้ศูนย์กลาง decentralized ไม่มีใครสามารถปิดระบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือองค์กรใดก็ตาม จำนวนจำกัด มีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นในโลกนี้ ไม่มีทางพิมพ์เพิ่มแบบเงินบาทหรือดอลลาร์ได้ ตรวจสอบได้ ทุกธุรกรรมถูกบันทึกไว้ในบล็อกเชนที่ใครก็เข้าไปดูได้ ทนทานต่อการเซ็นเซอร์ โอนไปประเทศไหนก็ได้ แม้ในพื้นที่ที่รัฐบาลควบคุมเข้มงวด Bitcoin ต่างจากแอปโอนเงินทั่วไปอย่างไร ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ถ้าเราใช้แอปธนาคารโอนเงิน ธนาคารเป็นตัวกลาง แต่ถ้าเราใช้ Bitcoin ไม่มีตัวกลางเลย ระบบของ Bitcoin ทำงานผ่านคอมพิวเตอร์นับล้านเครื่องทั่วโลกที่ร่วมกันยืนยันธุรกรรม มันจึงโปร่งใสและไม่มีใครสามารถโกงได้ Bitcoin ใช้ทำอะไรได้บ้าง โอนเงินระหว่างประเทศแบบรวดเร็วและค่าธรรมเนียมถูก ใช้ซื้อสินค้า บริการหรือจ่ายเงินในบางร้านที่รับ บี ที ซี บองเป็นทรัพย์สิน เช่นทองคำดิจิทัล ป้องกันเงินเฟ้อ และที่สำคัญที่สุด เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนธรรมดาควบคุมอนาคตการเงินของตัวเองได้ ทำไมโลกกำลังจับตามองบิทคอยน์บริษัทใหญ่ระดับโลกอย่าง Tesla MicroStrategy BlackRock เริ่มถือ Bitcoin ประเทศเอลซัลวาดอร์นำ Bitcoin มาใช้เป็นสกุลเงินประจำชาติ คนรุ่นใหม่จำนวนมาก เริ่มมองว่า Bitcoin คือเครื่องมือทางการเงิน ที่ยุติธรรมและไม่เลือกปฏิบัติสรุปส่งท้าย Bitcoin ไม่ใช่แค่ของเล่นของคนรวย ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ และไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกลัว มันคือเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกการเงิน และเปิดโอกาสให้คนธรรมดาอย่างเรา ได้เป็นเจ้าของอนาคตของตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วเจอกันตอนหน้าในใช้ชีวิตแบบ Bitcoiner หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน